ช่วงนี้ฝนตกบ่อยและมีบางวันที่เราลืมพกร่มมา เราลืมเอาร่มมา แล้วเราอยากอุทานว่า เฮ้ยตายแล้ววันนี้ลืมเอาร่มมาภาษาอังกฤษกับภาษาจีนพูดยังไง เอาภาษาจีนก่อนเลยครูได้อ่านสองรอบ我的妈呀今天我忘了带伞我的妈呀今天我忘了带伞ประมาณนี้ภาษาอังกฤษสองรอบเหมือนกัน Oh dear, I forgot to bring the umbrella today. Oh dear, I forgot to bring the umbrella today. มาดูทีละคำ我的妈呀ก็คือเป็นคำอุทานว่า อุ๊ยตายแล้ว อุ๊ยแม่ฉัน อุ๊ยแม่ อุ๊ยแม่จ๋า อะไรประมาณนี้เนาะ我的妈呀นะ ต่อมาภาษาอังกฤษก่อน ภาษาอังกฤษก็คือ oh dear นั่นเอง อุ๊ยตายแล้ว ประมาณนี้ ต่อมา今天今天นี่สอนบ่อยมาก พวกเราจำได้แล้วแหละ ก็คือ today today แปลว่าวันนี้我นี่ไม่พูดละนะว่างว่างว่างเหรอ ก็คือ forgot forgot แปลว่าลืมแล้วนั่นเอง ทำไมเป็น forgot ครูเท่ทำไมไม่ใช้ forget ทำไมไม่ใช้ verb ช่องหนึ่ง เพราะว่าเราลืมเรียบร้อยแล้ว ตอนเมื่อเช้าใช่ไหมสมมุติตอน7โมง เราลืมเอาร่มมาตอน7โมงเช้า แต่ตอนเนี้ยมันเที่ยงแล้ว มันคืออดีตเราก็เลยใช้ verb ช่องที่ 2 นั่นเอง ภาษาจีนก็คือว่างเหรอเติมเหลอนั่นเองเนาะที่แปลว่าแล้วนะต่อมาใต้ใต้ก็คือ bring หรือ take ก็ได้ที่แปลว่าเอามา แปลว่าพกมาประมาณนี้ ภาษาจีนใช้คำอื่นได้ไหมก็มีนะคำว่าหนา หนาก็แปลว่าเอามาเหมือนกันต่อมาคำว่าสารสารก็คือ umbrella umbrella แปลว่าร่มนั่นเอง โอเคเนาะครบพูดอีกหนึ่งรอบ อุ๊ยตายแล้ววันนี้ลืมเอาร่มมาภาษาจีน我的妈呀今天我忘了带伞我的妈呀今天我忘了带伞ภาษาอังกฤษ Oh dear, I forgot to bring the umbrella today. Oh dear, I forgot to bring the umbrella today. ประมาณนี้เนาะเวลาเราจะอุทาน อุทานเป็นแล้วเนาะทั้งภาษาอังกฤษแล้วก็ภาษาจีนสำหรับใครที่ไม่อยากพลาดประโยคที่ใช้จริงใช้บ่อยและเป็นธรรมชาติแบบนี้ และเรียนด้วยทางลัดเข้าใจง่ายได้ยินเสียงด้วยแบบนี้ก็กด follow กดไลค์เพจกดติดตามได้เลยเนาะแล้วก็ส่วนใครที่อยากติดตามชีวิตประจำวันกูได้แนะนำ IG ส่วนใครที่อยากดูคลิปแบบยาวๆ หาคลิปง่ายๆก็ไปดูใน YouTube เนาะ Teh Manatpii สื่อสารคล่องอังกฤษจีนควบ 2 ภาษาโดยครูเท่สำหรับวันนี้ครูเท่ก็เอามาฝากไว้ประมาณนี้ ใครนึกประโยคอื่นออกอีกว่า อุ้ยตายแล้วฉันลืมเอาจุดๆๆมา ลืมเอาโทรศัพท์มา ลืมเอากระเป๋าตังมา ก็เปลี่ยนคำตรงนี้ลองฝึกแต่งประโยคมาก็ได้เนาะคอมเมนต์มาใต้คลิปนี้ได้เลย เดี๋ยวครูเท่ช่วยดูสำหรับวันนี้ครูเท่ฝากไว้เท่านี้ สวัสดีครับ